ค่ะ
ความเป็นมาก่อนที่จะเข้าสู่กลุ่มจังหวัดเนี่ยครับมีหลายคนสงสัยเหมือนกันบอกว่ามันเหมือนกับลักษณะมีการทำประชาพิจารณ์อะไรหรือว่าสอบถามความคิดเห็นจาก กลุ่มต่างๆที่อยู่ในเมืองน่านกลุ่มสังคมเนี่ยฮะอย่างไรบ้างหรือเปล่าหรือว่าเป็นต้นแบบมาจากการคิดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าทางวัฒนธรรมนะ
ค่ะจริงๆแล้วโครงการนี้ก็ เริ่มต้นมาหลายปีแล้วนะคะว่าเราอยากจะมีหออัตลักษณ์ตรงนี้เกิดขึ้น
ครับครับครับ
แต่เนื่องจากงบประมาณค่อนข้างมากเนี่ยนะคะ
ครับ
จังหวัดเราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการตรงนี้ก็ผลักดันให้เข้าไปของงบของกลุ่มจังหวัดนะคะ
ครับ
และเรื่องราวทั้งหมดของจังหวัดน่านเราก็ได้มีการศึกษาแล้วก็จัดพิมพ์เป็นหนังสือออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้ว สุดท้ายนี้นะคะจังหวัดเราก็ได้จัดทำหนังสือ ชุดน่านอนันตการตำนานแห่งขุนเขาเมืองเก่าที่มีชีวิตนะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วย หนังสือ4เรื่องด้วยกันนะคะ
ครับ
ก็ชื่อก็จะสอดคล้องกันไพเราะทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
รอยพระบาทยาตรา
ครับ
มหาการุณ
ครับ
หลากขุนเขา
ครับ
เมืองเก่าน่านนะคะซึ่งจะ บอกเรื่องราวของจังหวัดน่านเราทั้งหมดแต่ขณะนี้เรื่องราวต่างๆเนี่ยอยู่ในหนังสือนะคะ
อืม
หากหออัตลักษณ์เราเกิดขึ้นเนี่ยก็จะ นำข้อมูลเหล่านี้นะคะ ไปเผยแพร่ในรูปแบบของ รูปภาพนะคะแล้วก็สื่อที่ทันสมัยนะคะที่จะ
อืม
ให้ประชาชนแล้วก็น้องๆเยาวชนได้เข้าไปศึกษากันนะคะ
ครับ
ตรงนี้
คือที่เรียนถามก็คือได้ผ่านกระบวนการคิดจากบุคคลหลายๆฝ่ายหรือองค์กรหลายๆฝ่ายหรือเปล่าฮะก่อนที่จะเข้าสู่กลุ่ม
ก็ยังไม่ถึงขั้นที่ว่ามีประชาพิจารณ์นะคะแต่ก็
ยุทธศาสตร์เนี่ย ฮะ อย่างน้อยมีประชาคม
เป็นการคิดของ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะที่เกี่ยวกับ
ครับครับ
งานเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะคะศาสนาศิลปะวัฒนธรรมซึ่งตรงนี้ก็เกิดขึ้นหลายปีแล้วนะคะและขณะนี้ก็กำลังจะได้งบเข้ามานะคะ
ครับครับ ครับ ครับ
ได้งบเข้ามา
เป็นต้นว่า ประชาคมได้ทราบเรื่องนี้แล้วมีส่วนร่วมบ้างไหมฮะแล้วก็อย่างหรือกลุ่มฮักเมืองน่านซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่
คือคาดว่าก่อนที่โครงการนี้จะเกิดขึ้นคือตัวดิฉันเองก็เพิ่งย้ายเข้ามาไม่ถึงปีนะคะ
ครับครับ
คิดว่าคงจะมีหลายๆเวทีที่มีการพูดถึงความจำเป็นที่เราน่าจะมีจุดนี้นะคะ
ครับครับ
แต่ในการทำสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะนี่คาดว่าไม่มีนะคะไม่มี
อืมอืม
แต่อาจจะมาจากหลายๆเวทีที่เราอยากจะได้ สิ่งนี้นะคะมาคู่กับเมืองน่านของเรานะคะคงจะมี
ครับ แรกๆผมทราบมาว่าเคยไปขอใช้ที่ดินจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ริมสะพานพัฒนาภาคเหนือเป็นยังไงฮะ
อ๋อค่ะ คือตรงนั้นก็คืองบตรงนี้นะคะเราก็อยากได้มาเพื่อที่จะนำมาเป็นสิ่งก่อสร้าง ล้วนๆนะคะเราจะได้อะไรเยอะแยะนะคะ
ฮะ อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่านำไปซื้อที่ดินเนี่ยมันก็จะถูกแบ่งออกไปนะคะงบที่เราได้มันก็จะไม่มากพอที่จะทำให้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าราชการท่านพงศักดิ์นะคะได้ให้ข้อแนะนำว่าที่ดินเนี่ยเราเสาะแสวงหาแล้วกันนะคะอย่าไปซื้อเลยนะคะ
อืม เพื่อให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมด้วยฮะหรือท้องถิ่น
ค่ะค่ะ ตรงนี้ก็ เราก็ได้ไปสืบเสาะแสวงหาที่ดินนะคะของทางราชการเนี่ยนะคะ
ครับ
ว่ามีที่ไหนมีที่ว่างบ้างอะไรเนี่ยนะคะซึ่งก็ทราบว่าทางสำนักงานที่ดินจังหวัดนะคะแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับ
ที่อยู่ริมน้ำนะท่านก็มีแผนที่จะย้ายสำนักงานไปอยู่ยังศาลากลางใหม่ด้วยนะคะ
อืม
แต่ขณะนี้ศาลากลางเราก็กำลังจะเริ่มสร้างนะคะทีนี้งบเรามันได้มาปีนี้แล้วนะคะเราก็ได้ไปสอบถามก็คือตรงนั้นเขายังไม่สามารถที่จะออกได้นะคะออกจากจุดตรงนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปแสวงหาที่อื่นนะคะซึ่งก็มีหลายที่นะคะที่เราได้ไปติดต่อทาบทามนะคะแต่ก็เห็นว่าที่เทศบาลเนี่ยมีสถานที่ซึ่งได้ซื้อไว้นะคะ
อืม ครับ
ประมาณ9ไร่ด้วยกันแล้วก็เทศบาลก็มีโครงการที่จะจัดทำศูนย์เรียนรู้แล้วก็แหล่งบริการประชาชน
อืม อ๋อ
อะไรหลายๆอย่างนะคะซึ่ง
ครับครับ
ท่านก็มีแผนไว้แล้วนะคะ
ครับ
เราก็ได้นำเรื่องนี้เข้าไปคุยกับท่านนายกว่าถ้าเกิดเราจะนำโครงการนี้ไปสร้างในที่ดินที่ท่านมีอยู่เนี่ยนะคะซึ่งมันก็เป็นภารกิจหน้าที่ของทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกเช่นกันที่จะส่งเสริมสนับสนุนด้านงานด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะก็ตรงนี้ก็ได้ไปนำปรึกษานะคะแล้วก็ได้นำเข้าที่ประชุมของสภาเทศบาลนะคะซึ่งตัวดิฉันเองแล้วก็ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดคือท่านอาจารย์พิรมเทพสุคนนะคะก็ได้ไปนำเสนอข้อมูลให้ที่ประชุมได้ทราบซึ่งขณะนี้สภาก็ได้รับเรื่องไว้แล้วก็จะได้พิจารณาว่าจะอนุญาตให้เราใช้สถานที่ตรงนี้หรือไม่นะคะ
ครับ อืมครับคือผมทราบเบื้องต้นบอกว่าทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ขัดข้องที่จะให้ใช้ที่ดินที่สำนักงานปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าต้องไปสร้างสำนักงานให้เขาใหม่แล้วก็หรือเป็นบ้านพักเนี่ยซึ่งต้องใช้เงินในการไปจัดสร้างเนี่ยโดยขอแบ่งจากงบตัวนี้แหละฮะ
คือตรงนี้จริงๆแล้วเป็นตรงนั้นเป็นของป่าไม้นะคะ
ครับครับ
ทสจ.ก็ไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะ <laughs> ท่านบอกว่า
อ๋ออ๋อครับ
ตรงนี้ไม่ใช่นะคะเป็นของป่าไม้
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้ทางป่าไม้ก็ยินดีนะคะที่จะให้เราเข้าไปใช้ในพื้นที่เพราะว่าถ้าท่านได้ย้ายออกไปตรงนี้ก็คงจะคืนหลวงไปนะคะแล้วแต่ว่าใครจะเข้าไปใช้ทำอะไรนะคะ
ครับ อืม ครับ
ท่านก็ยินดีแต่ตอนนี้ก็คือถ้าจะให้ย้ายไปเนี่ยท่านก็จะต้องมีที่ทำการแห่งใหม่ใช่ไหมคะ
ฮะฮะฮะ
ซึ่งงบประมาณที่ รู้สึกทางป่าไม้จะขอไปทางอปท.ประมาณ40ล้าน
โอ
เช่นกั้นที่จะย้ายสถานที่ทำงานแล้วก็สร้างสถานที่ทำงานแห่งใหม่
ครับ อ๋ออ๋อครับ
รวมทั้งบ้านพักด้วยนะคะบ้านพักเจ้าหน้าที่ก็ประมาณ40ล้าน
ครับ อืม
ซึ่งทางเราก็ไม่มีเงินที่จะไปสร้างให้ท่านนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คงจะมีความเป็นไปไม่ได้ที่จะดำเนินการแบบนั้นนะคะ
อืม แล้วศาลากลางปัจจุบันนะครับเห็นบอกว่ามีโครงการจะย้ายไปที่ศูนย์ราชการอยู่แล้วอันนี้พอจะใช้ได้ไหมฮะเคยขอไปไหมฮะ
หมายถึง
หมายถึงว่าที่ดินทั้งหมดหรืออาจจะต้องรื้อศาลากลางออกมาหรือว่ายังไงต่างๆแล้วเนี่ยฮะ
ของ ขอที่ไหนคะ
ขอ
หน่วยไหน
ทางสำนักงานจังหวัดหรือกระทรวงมหาดไทยฮะ
หมายถึงเราขอหรือว่า
ฮะใช่ฮะ
อ๋อ
คือมันมีการวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าที่ดินถ้าจะใช้ประโยชน์สมมุตินะฮะสมมุติว่าถ้าทางสภาเทศบาลเมืองน่านไม่ให้ใช้ที่ดินดังกล่าวที่ขอไปเนี่ยเขาก็มีการแนะนำไปถึงสวนศรีเมืองเป็นต้นนะฮะศาลากลางจังหวัดหรือพื้นที่อื่นๆอย่างเช่นเรือนจำเขาน้อยเองก็มีโครงการที่จะย้ายไปอยู่ที่เขาน้อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็อย่างนี้มีการขับเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าฮะ
คือตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นสถานที่ที่หน่วยงานอื่นใช้อยู่นะคะ
ครับ อ๋อ
คงจะให้ท่านย้ายออกไปแล้วเราเข้าไปแทนคงจะไม่ทันกับงบประมาณที่
อืม อ๋อ
เราได้มาในปีนี้แล้วนะคะ
อ๋อหมายถึงว่าต้องใช้ในปีนี้
เพราะฉะนั้นเราต้องไป ค่ะเราต้องไปสาะแสวงหาที่ดินที่ว่างอยู่
อ๋อ ครับ
หรือว่าอาจจะมีอาคารแต่ท่านไม่ได้ใช้
ครับ
อะไรประมาณนี้นะคะเราถึงจะเข้าไปใช้และทันกับงบประมาณในปีนี้นะคะซึ่ง
อืม ครับ แล้วไงไอ้ฮะ
ตอนนี้เราก็ได้ประสานไปยังหลายๆแห่งนะคะก็กำลังเสาะแสวงหาถ้าเกิดว่าเทศบาลไม่อนุญาตให้ใช้นะคะเราก็คงต้องไปดูที่ใหม่
อ๋อ ครับครับ แต่ว่าต้องให้ทันในปีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ปีนี้นี่หมายความว่าทำสัญญาให้เสร็จให้ทันแต่ว่าการลงมือก่อสร้างนี้
ค่ะ ปีงบ ใช่ค่ะก็เบื่อเหลื่อมปีได้นะคะแต่ปีนี้เราจะต้องหาผู้รับจ้าง
ก็แล้วแต่ อ๋ออ๋อครับ ครับ
นะคะทำสัญญากันไว้
อ๋อ ฮะฮะฮะ
ก่อนได้
รวมทั้งที่ดินด้วย
ค่ะมันต้องมีที่ดินก่อน
หมายถึงว่า กรรมสิทธิ์ในที่ดินครับ
ค่ะ ต้องมีที่ดินแล้วก็ทำการ อะไรคะมีคู่สัญญาจ้างกับผู้ที่จะมาดำเนินการนะคะ
ครับ
ตรงนี้เราก็สามารถที่จะดำเนินการในเหลื่อมปีต่อไปได้คือการเงินไว้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ผมได้ยินมาฮะบอกว่าอยากให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วมถึงได้มีการไปหาที่ดินทางของท้องถิ่นต่างๆเพื่อที่จะก่อสร้างหลังจากนั้นแล้วเห็นบอกว่าจะยกให้ท้องถิ่นอย่างเช่นอปทต่างๆเนี่ยเป็นผู้ดูแลบริหารงานเองอันนี้ใช่ไหมครับ
คือที่ดินตรงนี้เราก็ไม่อยากจะออกไปไกลจากตัวเมืองมากใช่ไหมคะเพราะว่ามันหลายๆอย่างนะคะ
ครับ ครับ
นักท่องเที่ยวเข้ามาก็น่าจะสะดวกนะคะแล้วก็เป็นจุดเด่นพอสมควรที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเราก็มองที่ที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักนะคะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของลำดับต่อไปเนี่ยนะคะ ซึ่ง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดที่ดำเนินการโครงการนี้ก็ทำในนามของจังหวัดนะคะทำในนามของผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม ครับ
ซึ่งเราเป็นหน่วยงานที่เป็นผู้ช่วยในการทำงานของท่านผู้ว่านะคะ
ครับ
ที่เกี่ยวกับด้านศาสนาศิลปะวัฒนธรรมนะคะตรงนี้ก็คือเมื่อสร้างเสร็จนะคะมันก็จะ
ครับ
ในเรื่องของการดำเนินงานในการดูแลนะคะในการให้บริการนะคะ
ครับ
ก็มีแนวทางที่จะยกให้กับทางท้องถิ่น
อืม
มาช่วยดูแลต่อนะคะเพราะว่าในหน่วยงานของเราเราคงไม่มีกำลังที่จะไปดูแลตรงนั้นได้นะคะเนื่องด้วยงบประมาณด้วยแล้วก็จำนวนบุคลากรที่มีอยู่นะคะ
อ๋อ ครับ คือมีคำถามว่าการทำหออัตลักษณ์หรือการทำอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องราวของคนในพื้นที่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้ท้องถิ่นรวมทั้งองค์กรภาคเอกชนที่ถือว่าเป็นคนในท้องถิ่นเนี่ยได้มีส่วนร่วมเนี่ยมองตัวนี้เอาไว้ด้วยไหมฮะอ๋อครับ
ถูกต้องค่ะ คือเมื่อเราได้ที่แล้วเนี่ยนะคะเรื่องราวที่จะบรรจุไว้ตรงนั้นมันมีรายละเอียดอีกมาก
ครับ
ก็ต้องตั้งคณะกรรมการผู้รู้นะคะผู้รู้ที่เกี่ยวข้องนะคะในจังหวัดของเรามาเป็นคณะทำงานนะคะ
อ๋อ ครับ อ๋อ ฮะ
เราคงจะทำลำพังคนเดียวไม่ได้นะคะ
ครับ
ก็จะหาผู้รู้แล้วก็มาพูดคุยกันนะคะว่า
อืม
เรื่องราวข้างในเนี่ยมันน่าจะประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วก็
ครับ
นำเสนอรูปแบบไหนที่มันจะทันสมัยมากยิ่งขึ้นและเป็นที่น่าสนใจนะคะ
อืม ครับ
ตรงนี้แน่นอนค่ะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
อืมอย่างเช่นแบบแปลนบางทีอาจจะปรับแต่งเพื่อให้มีเป็นสถาปัตยกรรมแบบของคนน่านอย่างนี้ไหมนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ได้มีคณะอาจารย์จากมหาลัยเชียงใหม่นะคะได้เข้ามาศึกษาเรื่องของสถาปัตยกรรมพื้นบ้านของน่านเราเนี่ยซึ่งอาจารย์ก็ได้ทำวิจัยออกมาแล้วนะคะผลการศึกษาของอาจารย์ก็ออกมาแล้วในส่วนที่เราจะออกแบบรูปร่างหน้าตาของหออัตลักษณ์น่านตรงนี้นะคะก็คงจะใช้งานของอาจารย์นะคะคือไปต่อยอดงานที่อาจารย์ทำออกมาเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
เราก็จะได้เรื่องราวของความเป็นพื้นเมืองน่านนะคะ ล้วนๆ
แบบที่ออกมานี่ออกแบบโดยใครฮะที่
แบบตรงนี้ที่มานำเสนอเนี่ยเป็นความคิดคร่าวๆนะคะว่ามันจะน่าจะประกอบไปด้วยอย่างนี้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้แต่ไม่ได้ตายตัว
อ๋อ ครับครับ อ๋ออ๋อฮะ
นะคะยังมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะเปลี่ยนแปลงได้
ผมพูดถึงงบประมาณอีกสักครั้งนะฮะสมมติในปีนี้ผมสมมตินะฮะไม่ได้ที่ดินงบตกไหมครับหรือว่าจังหวัดอื่นจะได้งบประมาณส่วนนี้ไปฮะ
ค่ะ คิดว่าจะต้องเป็นไปแนวนั้นก็คืองบปีนี้จริงๆแล้วการดำเนินการโครงการเนี่ยเราต้องมีที่ดินไว้แล้วนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แต่ตอนนี้ก็ถือว่าก็ยังไม่สายเกินไปที่เราจะดำเนินการอยู่ในช่วงนี้ยังทันนะคะ
ฮะฮะ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ได้ก็งบตรงนี้คงต้องตกไป
แต่สมมุติ อืม
เป็นของกลุ่มจังหวัดก็แล้วแต่ว่าทางกลุ่มเนี่ยจะจัดสรรเป็นโครงการอื่นที่มีความสำคัญแล้วก็
อืม
รอคิวอยู่
เห็นท่านบอกว่าปีนี้จังหวัดน่านได้มาเพียงโครงการเดียวคือโครงการนี้ซะด้วยนะฮะ
โครงการเดียว ค่ะโครงการเดียว
ในท้ายนี้ท่านอยากจะให้พี่น้องประชาชน มีส่วนคิดหรือว่ามีส่วนช่วยสนับสนุนอย่างไรได้บ้างนะฮะเพราะว่าพี่น้องประชาชนเองให้ความสนใจเรื่องนี้นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตลักษณ์ของเขาด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
คือหออัตลักษณ์น่านตรงนี้คงต้องเกิดแน่นอนนะคะเกิดที่น่านแต่ไม่แน่ใจว่าจะจุดไหนนะคะจะจุดไหน
ครับครับ
เราก็ต้องหา อะไรคะ สิ่งที่ ดีที่สุด
ครับครับครับ
นะคะ สิ่งที่ดีที่สุด ว่าจุดไหนที่จะเป็นประโยชน์ต่อชาวจังหวัดน่านแล้วก็ผู้ที่เข้ามาศึกษาเรื่องนี้นะคะ
ครับครับ
ก็ในส่วนของ ราชการนะคะเราก็ ไม่อยากให้จังหวัดน่านเสียโอกาสนะคะเสียโอกาส ที่จะได้โครงการนี้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นหาก ถ้าจะขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ หากใคร พอจะทราบว่ามีที่ดินตรงไหนที่ ว่างอยู่นะคะแล้วก็เห็นว่าเหมาะสมที่จะ
ฮะ
สร้างหอตาลักษณ์น่านตรงนี้ก็ แจ้งเข้ามาได้นะคะที่สำนักงานวัฒนธรรม
อืม
จังหวัดน่านนะคะ
ครับ
หรือว่า ภาคเอกชนที่จะบริจาค นะคะท่านมีที่ดินอยู่ในตัวเมืองเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเราได้ บริเวณของเมืองเก่าเนี่ยนะคะในบริเวณเมืองเก่าเนี่ยนะคะว่ามีที่ไหนที่เป็นของภาคเอกชนและท่านอยากจะบริจาคให้ทางราชการนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะดิฉันยินดีที่จะ ประสานงานแล้วก็ คิดว่าจะสร้างสิ่งที่ดีๆให้กับจังหวัดน่านต่อไป
ครับ